รังสิมันต์ โรมโพสต์เฟซบุ๊กรากฐานของสติกเกอร์ส่วยทางหลวง คือระบบตั๋วในวงราชการที่รัฐบาลพิธาจะจัดการให้ได้ จากกรณีที่สส.พรรคก้าวไกลคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรได้เปิดประเด็นเกี่ยวกับสติกเกอร์พิสดารที่มีคนกลุ่มหนึ่งคอยขาย ให้กับรถบรรทุกขนส่งต่างๆแลกเปลี่ยนกับการให้ผ่านด่านทางหลวงได้ โดยไม่ต้องชั่งน้ำหนักว่าบรรทุกเกิน หรือไม่หรือตรวจว่าขนของผิดกฎหมายมาหรือไม่ พูดง่ายๆตรงๆนี่คืออีกรูปแบบหนึ่งของการเก็บส่วย เป็นอีกหนึ่งธุรกิจสีเทาที่คนในวงการขนส่งรู้กันว่ามีอยู่เกลื่อนกลาดไปหมด ในขณะที่คนขายสติกเกอร์เหล่านี้กอบโกย ประเทศกลับต้องเสียรายได้จากการเก็บค่าผ่านทางตามกฎเกณฑ์ที่ควรได้รับอาจถึงหลักหมื่นล้านบาท ถนนที่รับน้ำหนักเกินต้องชำรุดทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว จนอาจต้องเป็นภาระต่อภาษีประชาชนเพิ่มขึ้นไปอีก หรือมากไปกว่านั้น คือบรรดาสิ่งไม่พึงประสงค์ที่อาจเล็ดรอดการตรวจสอบและกระจัดกระจายไปสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ สิ่งเหล่านั้น อาจเป็นยาเสพติดอาจเป็นอาวุธเถื่อน หรือแม้แต่คนตัวเป็นๆที่ถูกนำไปใช้แรงงานทาสก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่สายตาของสังคมจับจ้องไปยังหน่วยงานราชการอย่างกรมทางหลวง หรือตำรวจทางหลวง ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องป้องกันไม่ให้การเก็บส่วยแบบนี้เกิดขึ้น แต่เมื่อในความเป็นจริงมันกลับเกิดขึ้นแล้ว ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานดังกล่าวมีเอี่ยวด้วยหรือไม่ ในโพสต์นี้ผมขอขยายประเด็นต่อเนื่องไปจากที่คุณวิโรจน์เปิดไว้ซึ่งก็จะกลับไปเน้นย้ำสิ่งที่ผมเคยพูดถึงอยู่หลายครั้งว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เป็นรากฐานเป็นต้นตอสำคัญของการมีส่วยไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม นั่นคือการมีอยู่ของระบบเส้นสาย ระบบตั๋วและการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งในหมู่ข้าราชการไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่ผมพูดถึงบ่อยมากหรือข้าราชการอื่นๆก็ตาม ภายใต้ระบบเช่นนี้ผู้ที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตได้ไม่ได้วัดกันที่ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ตามขอบข่ายความรับผิดชอบของหน่วยงานนั้นๆแต่กลับวัดกันที่ความสามารถในการหาเงินหรือผลประโยชน์อื่นๆมาตอบแทนให้กับนายที่คอยขายตั๋วให้หามาให้ได้โดยไม่ต้องมาสนใจว่ามันจะถูกหรือผิดอย่างไรไม่ต้องสนใจว่าวิธีการที่ทำมันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครบ้างซึ่งสุดท้ายแล้วช่องทางหาเงินและผลประโยชน์ที่ข้าราชการเหล่านี้สามารถอ้างใช้อำนาจของตัวเองกอบโกยมาได้ง่ายที่สุดก็หนีไม่พ้นธุรกิจมืดนั่นเอง ถ้าระบบแบบนี้ยังมีอยู่การเก็บส่วยก็ไม่มีวันที่จะหมดไป ดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลชุดใหม่หลังการเลือกตั้งที่กำลังจัดตั้งขึ้นจะต้องจัดการให้ได้โดยเด็ดขาดรัฐบาลชุดใหม่ที่จะมีนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากที่สุดชื่อว่าพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ด้วยหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีในฐานะประมุขฝ่ายบริหารที่จะต้องควบคุมการปฏิบัติงานของข้าราชการในทุกกระทรวงทุกกรมรวมถึงเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของข้าราชการตำรวจทั้งประเทศ นี่คือภารกิจสำคัญในการปฏิรูประบบราชการที่ทั้งคุณพิธาและพรรคก้าวไกล จะต้องบรรลุผลให้ได้ภายในอายุการทำงานของพวกเราครั้งนี้ ถึงเวลาลอกสติกเกอร์ที่ติดประจานความสมมของประเทศนี้ แล้วชำระล้างเสียใหม่ให้กลายเป็นประเทศที่ทั้งข้าราชการและประชาชน สามารถได้ดิบได้ดีไปด้วยกันผ่านการปฏิบัติต่อกันอย่างสุจริตซื่อตรงมิใช่เป็นนาบนหลังคนให้ใครมาเก็บเกี่ยวกิน โดยเบียดเบียนคนอื่นๆ ในสังคมอีกต่อไป